สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผมและอีกหนึ่งอาวุธในวันนี้อาวุธที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันนะครับอาวุธในวันนี้ก็คือหอกนั่นเองนะครับหรือว่า Lance ครับผมเป็นอาวุธที่มีความสามารถในการป้องกันสูงมากสูงสุดในเกม Monster Hunter เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขามี mechanic ที่ชื่อว่า Power Guard และเป็นอีกหนึ่งอาวุธเลยนะครับที่มีความสามารถในการ parry ต้องเรียกว่ามันคือการเล่นสไตล์ parry เลยนะครับอาวุธชนิดอื่นเนี่ยได้แค่การเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าอาวุธนี้จะมีการ parry เข้ามาด้วยครับผมคือกันได้ตลอดเลยต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ Lance ในภาคนี้ combo การโจมตีของเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับถ้าทุกอย่างกดเกือบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มเติมท่าปิดจบแต่ละ combo มานะครับ combo สามเหลี่ยมของเขาเนี่ยก็คือกดเหมือนเดิมนะครับมันจะจิ้มสามครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สามนะครับ ไปข้างหน้าถ้าเรากด combo วงกลม มันจะจิ้มยกสูงขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สามประมาณนี้ครับผม แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยทั้งสอง combo จะได้รับท่าปิดจบใหม่นะครับถ้าเรากดท่าสามเหลี่ยมเนี่ยเราจิ้มข้างหน้าสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามถ้าเรากดสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง มันจะติดเป็น triple poke นะครับมันจะจิ้มออกไปอีกสามครั้งนะครับก็รวมแล้วเป็นหกครับผมเป็นท่าที่ดีมากและแรงมากของ Lance เลย ต่อมาท่า combo วงกลมของเขานะครับถ้าเรากดวงกลมสามครั้งแล้วเราต่อด้วยวงกลมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการตั้งชาร์จนะครับถ้าเรากดค้างไว้มันจะชาร์จได้ และมันก็จะชาร์จออกไปนะครับท่านี้มีชื่อว่า charge counter นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยข้อดีหลักๆของเขาก็คือระหว่างที่เราชาร์จอยู่แล้ว monster มันโจมตีมานะมันจะเป็นการ parry โจมตีกลับนะครับซึ่งจากแทงครั้งเดียวเนี่ยมันจะแทงออกไปสองครั้งถ้าติด parry นะครับตอน combo สุดท้ายระหว่างชาร์จอยู่ อีกหนึ่งข้อดีของ combo นี้ก็คือถ้าเรากดวงกลมนะครับวงกลมสามครั้งเนี่ยแล้วเราจบด้วยสามเหลี่ยมก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะเป็นการใช้ triple poke เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ามันจะเป็นการใช้ triple thrust นะครับแทงไปสามครั้ง การกดสามเหลี่ยมวงกลมของเขาในภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นการกระโดดแทงไปข้างหน้านะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการใช้ wide sweep นะครับเวียงแบบนี้แต่ภาคนี้ wide sweep มันชาร์จไม่ได้แล้วนะครับในภาค Rise มันชาร์จได้ภาคนี้มันชาร์จไม่ได้แล้ว ซึ่ง combo สามเหลี่ยมวงกลมของเขาเนี่ยสามารถจบด้วยการใช้ triple poke ได้เหมือนกันนะครับ แทงเวียงแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้ครับผมแต่มันจะแทงครั้งหนึ่งก่อนนะมันจะเป็นทั้งหมดสี่ combo นะครับ เหวี่ยงแล้วก็แทงนะครับ แล้วก็ triple poke ครับผม และอีกหนึ่งท่าที่ไม่ได้เปลี่ยนไปของเขานะครับก็คือท่าวิ่งชนของเขานั่นเองนะครับ ท่านี้เนี่ยเราจะกดได้ด้วยการกดป้องกันนะครับแล้วก็กดสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกัน มันจะเป็นการออกวิ่งนะครับ อ่าออกวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนกว่า stamina จะหมด ต่อมาเรามาพูดถึง mechanic การป้องกันแล้วก็การ parry ของเขากันดีกว่านะครับการป้องกันของเขาในภาคนี้เนี่ยมันจะมี Perfect Guard เข้ามานะครับจังหวะที่เรากดป้องกัน แล้วโล่เรามันเรืองแสงเนี่ยถ้า monster ตบมามันจะติดเป็น Perfect Guard นะครับซึ่ง Perfect Guard เนี่ยมันก็จะตามด้วยสาม combo ได้นะครับถ้ากดวงกลมมันจะเป็นการเสยแทงขึ้นไปนะครับ ถ้ากดสามเหลี่ยมมันก็จะแทงออกไปนะครับแล้วก็ต่อ combo สามเหลี่ยมได้เลย และอีกหนึ่งท่าก็คือเราสามารถกดสามเหลี่ยมวงกลมนะครับมันก็จะเป็นการออกวิ่งนะครับเป็นนักวิ่งของเรานั่นเอง ซึ่งการ parry ภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นมาอยู่ในการ Perfect Guard นะครับในภาคก่อนในภาค World เนี่ยเราจะต้องกดเป็นป้องกันแล้วกดวงกลมใช่ไหมพร้อมกันแต่ภาคนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับป้องกันวงกลม อาร์ สอง กับวงกลมเนี่ยมันจะกลายเป็นการใช้ power guard แทนนะครับนั่งลงป้องกันนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าเป็นในภาคก่อนเนี่ยมันกด อาร์ สอง กับ X ใช่ปะแต่ภาคนี้มันจะเป็น อาร์ สอง วงกลมนะครับ ซึ่งวิธีการ parry ของเขาเนี่ยถ้าเราติด Perfect Guard เนี่ย ตัว Lance ของเรามันจะเอาโล่น็อก monster ไปด้วยนะครับเป็นอะไรที่เท่มากต้องเรียกว่ายังไงล่ะอาวุธอื่นเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับถ้าเราติด Perfect Guard มันก็แค่ติด Perfect Guard นะครับแล้วก็ตามได้ด้วยท่าอื่นแต่ไอ้ Lance เนี่ยเวลาติด Perfect Guard มันจะเอาโล่น็อกใส่ monster ไปด้วยนะครับใช้ เค โอ monster ได้ด้วยเพราะการโจมตีจากโล่เนี่ยจะออกมาเป็นแบบ Lance นะครับคล้ายๆกับดาบโล่ และสุดท้ายเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือการใช้ Power Guard ของเขานั่นเองนะครับการใช้ Power Guard ของเขาเนี่ยมันจะกันท่าหลายๆท่าได้นะครับแต่ผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าท่าที่แบบมันกันได้เนี่ยมันจะเหมือนในภาค World หรือเปล่านะว่าถ้ากันนานไปสักพักอ่ะมันจะกันท่าที่กันไม่ได้ได้นะครับก็คือเหมือนกับเราติด guard up แต่ไม่รู้ว่าในภาคนี้เนี่ยมันจะมี mechanic แบบนี้ไหมนะครับ ในตัว beta เนี่ยมันทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับมันแค่แทงกลับไปเหมือนกับการเรา parry วงกลมนะครับแต่ว่าในตัวเกมจริงเนี่ย Lance มันถูก buff ไปแล้วนะครับเขาน่าจะ buff combo ของ Lance เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราใช้ power guard เนี่ยเราสามารถกระโดดถอยหลังแล้วก็กระโดดแทงนะครับรวมไปถึงต่อเป็นการใช้ triple poke ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่น่าจะแรงมากของ Lance เลยต้องรอดูกันนะครับว่า Mechanic Power Guard ของเขาเนี่ยมันจะดีขนาดไหนในเกมจริงครับผม และสุดท้ายในสุดท้ายอีกทีนะครับก็คือเรื่องของ Focus Strike ของเขานั่นเองนะครับถ้า Focus Strike ของ Lance เนี่ยจะเป็นการเอาโล่ชกเข้าไปที่ wound นะครับแล้วก็ดันเข้าไปสู่ monster และสุดท้ายจะเอาหอกแทงแล้วก็ระเบิดตัว wound หรือว่าแผลที่เปิดออกเนี่ยให้ระเบิดไปนะครับซึ่งท่า Focus Strike ของ Lance เอาจริงๆเป็นท่าที่แรงมากนะครับจังหวะสุดท้ายที่แบบโล่มันแทงเข้าไประเบิด wound แรงมากครับผมอืม ต้องบอกเพื่อนๆว่า Lance ใน beta เนี่ยในตัว beta ถ้าเพื่อนๆได้เล่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบน่าเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับดูเหมือนจะตีไม่แรงแต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันกับอาวุธอื่นๆเนี่ยถ้าเราลองเล่นดีๆครับลอง parry การโจมตีของ monster ดีๆเราแทบจะยืนอยู่กับที่ให้ monster เข้ามาตบได้ตลอดเลยเป็นตัวแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง Perfect Guard มีทั้ง Power Guard นะครับเลือกใช้สองท่านี้แล้วก็ต่อ combo ดีๆคือตายยากมากนะครับภาคนี้เล่นสนุกมากนะครับเป็นเซกิโระเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ